คุณแม่รู้ไหมคะว่าถ้าลูกในท้องดิ้นน้อยลงอาจมีอันตรายถึงชีวิต แล้วเราจะมีวิธีการนับลูกดิ้นยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ การดิ้นของทารกในครรภ์นะคะ เป็นการบ่งบอกถึงภาวะสุขภาพที่แข็งแรงของทารกในครรภ์ค่ะ ซึ่งถ้าทารกในครรภ์ดิ้นน้อยลง อาจเป็นไปได้ว่าทารกอยู่ในสภาวะที่อันตรายค่ะ วิธีการนับลูกดิ้นที่นิยมนะคะ มีทั้งหมด สอง วิธีค่ะ วิธีแรกนับครึ่งวันเช้านะคะ ตั้งแต่ แปดโมงถึงเที่ยง ถ้าเกิดลูกดิ้น สิบ ครั้งขึ้นไป แปลว่าดีค่ะ แต่ว่าถ้าลูกดิ้นน้อยกว่า สิบ ครั้ง คุณแม่ต้องรีบมาโรงพยาบาลทันทีนะคะ ส่วนวิธีที่สองนั่นก็คือนับหลังทานอาหารค่ะ เช้ากลางวันเย็น หนึ่ง ชั่วโมง ลูกต้องดิ้นอย่างน้อย สาม ครั้งขึ้นไป แปลว่าดีค่ะ แต่ถ้า หนึ่ง ชั่วโมงนั้น ลูกดิ้นน้อยกว่า สาม ครั้ง ให้คุณแม่นับต่ออีก หนึ่ง ชั่วโมง หากยังไม่ถึง สาม ครั้ง รีบมาโรงพยาบาลทันทีเลยนะคะ สรุปแล้วนะคะ การนับลูกดิ้นเนี่ยสำคัญมากเลย คุณแม่ต้องนับลูกดิ้นทุกวันนะคะ หากคุณแม่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราโรงพยาบาลนครพิงค์เพื่อทำคลิปดีๆต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ